ค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ ก็สำหรับตอนนี้นะคะ หลายๆท่านอยู่บ้านนะคะ ก็จะติดตามทางช่อง YouTube เป็นจำนวนมากนะคะ ทั้ง ไลน์ แอด เอ่อ ที่เด้งมาหาเมย์ ตอนนี้เมย์ไล่ทยอยตอบอยู่นะคะ ซึ่งแบบว่าเยอะมากๆนะ เพราะว่าหลายๆท่านกลับไปดูคลิปย้อนหลังเลยแหละ ถึงก็สนใจในเรื่องของปลาแล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆของเราอะนะคะ โอเค ท่านสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้นะคะ ซึ่งในปัจจุบันนี้ทางร้านนะคะ ก็มี เอ่อ โปรโมชั่นก็คือถึงในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า กำลังระบาดนี้เราจะฟรีค่าจัดส่งนะคะ เมื่อซื้อผลิตภัณฑ์หรือปลาครบ สามร้อย บาทนะคะ ก็จัดส่ง อี เอ็ม เอส ฟรีเลยนะคะ อืม แล้วก็สำหรับใครที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลนะคะ เอ่อ ถือว่าร่วมด้วยช่วยกันเนาะ เอ่อ กรุงเทพปริมณฑลท่านอยากได้แบบด่วนๆก็คือ เอ่อ สามารถเรียก messenger นะคะ เอ่อ สามารถจัดส่งได้ทันทีเลยนะคะ ในกรุงเทพและปริมณฑลสั่งนะชั่วโมงนี้อีกชั่วอีกสองชั่วโมงได้ อ๋อ โอเคค่ะ
มันสอง
อ่า สักครู่นะคะ พอดี อ๋อ มีคุณลูกค้าเขาสั่งผลิตภัณฑ์นะคะ ซึ่งก็เรียกพี่ messenger มาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวสักครู่ค่ะ แป๊บนึงนะคะพี่ แป๊บหนึ่งนะคะ คุณลูกค้าก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เรียกว่าเป็นสารเสริมประสิทธิภาพสาหร่าย แทนทานิก ยาโคไตไซต่างๆนะคะ
ต้องให้ คีโม
ก็ เรียบร้อยค่ะ เตรียมส่ง messenger
ให้มันเล็กก่อน เราจะที่ไม่เสียเงิน
โอเคค่ะ เอาถ่ายรูป
ห้อง
ค่ะผัดกันถ่ายนะคะ
ล็อกห้องเดียว ห้องเดียวทีละ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเก็บเงินปลายทางที่ทางนู้นเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
เป็น
เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับใครที่อยู่บ้านท่านสามารถสั่งออนไลน์แบบนี้ได้เลย
วิ่งไป
พี่ลืมใส่ลิงก์อีกอันนึงขอโทษค่ะ ได้ปะ
ไหวไหมเดี๋ยวช่วยเดือน
ค่ะ โอเค
เนี่ยหกเดือน
ก็จบแล้วนะคะ สั่งซื้อออนไลน์ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ก็เยอะมากเลยเมื่อเช้า messenger วิ่งมาหลายรอบแล้วนะคะ เพราะว่าสำหรับท่านที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลก็ใช้แอปพลิเคชันสกูต้าก็ดี Grab ก็ดีนะคะ มารับของกันเลยด้วยความที่ เออเดี๋ยวจะประกาศพรกหรืออะไรก็แล้วแต่นะจ๊ะ อ่ะ สั่งออนไลน์กับเมย์ได้เลย อันนี้ก็เป็นปลาที่เมย์จะเตรียมถ่ายนะคะ ลงแอปพลิเคชันในวันนี้นะคะ แล้วก็วันนี้ก็จะลงเหล่าบรรดากาแล็กซี่
ถ้าเราเป็น
ต่างๆทั้งหมดเหล่านี้นะคะ
เข้าอุโมงค์ที่โรงพยาบาล
ตัวนี้สวยไหม วันนั้นใครถามมาซามูไรตัวเนี้ย เออ พี่บอกว่าขายไปแล้วนะคะ มันมีอยู่นะ เนี่ย ใคร ใครดูคลิปอยู่ inbox มาเลยพี่ พี่เอาด่วนๆ เมื่อวานนี้ที่ เอ่อ ไลฟ์สดเรื่องไอ้เนี่ยค่ะ เรื่องเรื่องอะไรนะ การปรับสภาพน้ำการเปลี่ยนถ่ายน้ำใหม่เมื่อวานนะคะ ก็เรียบร้อย พวกนั้นก็จะเป็นปลาที่ลงในแอปไปแล้วนะคะ ก็มีหลายท่านซื้อในแอปพลิเคชันไปเรียบร้อยแล้วนะคะจำนวนหลายตัวเลยนะคะตัวไหนที่ซื้อขายไปแล้วหรือมีการโอนเงินแล้วมันก็จะหายใน
แล้วเดี๋ยว เดี๋ยววันจันทร์ เนี่ย
หายไปจากแอปโดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ
วันจันทร์ เอ่อให้ขับรถขึ้นไปส่ง
โอเค
ไปส่งกลับ
นี่ค่ะ
ไปส่งงานไปถึงก็
ปลารุ่นรุ่นอ้อๆเลยนะคะพวกนี้
ต้องเดี๋ยวต้องมีคนแล้วดูก่อนว่า
ก็เดี๋ยวเมย์จะไล่ถ่ายเอ่อรูปถ่ายคลิปลงให้หมดแล้ววันนี้เดี๋ยวอาจจะไลฟ์สดนะคะ เรื่องการเตรียมหรือการเอ่อใช้ในเรื่องของอาหารหลักอาหารเสริม เช่นสาหร่ายสไปรูลิน่าวิตามินอะมิโนไวต้านะคะ แล้วก็คลุกสาธิตโชว์ให้ดูกันนะคะสำหรับให้อาหาร เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า
ว่าเราเนี่ย
วันเมื่อคืนนี้มีท่านหลายท่านดูคลิปแล้วก็เลยสั่งออนไลน์ในแอปพลิเคชัน สั่งปลาไปจำนวนหลายตัวเลยค่ะ แล้วประเด็นก็คือว่า
พอดีมันไปขึ้น
เอ่อเมย์ก็จะให้อาหารไปให้อิ่มเต็มที่นะสำหรับคืนวันนี้นะจ๊ะเดี๋ยวจะสาธิตวิธีการปรุงอาหารด้วยนะคะไปถึงท่านก็รับรองปลาสดชื่นแข็งแรงแน่นอน
ตกลงดูเขาไปแน่หวะมีมันมันไม่เห็นบอกเลยฟังเขาไม่เห็นมีบอก
เตียหนูไลฟ์สดอยู่
เคอร์ฟิวมันยังไม่ประกาศ
อ๋อ
เออ
เขาไม่ประกาศแล้ว
ไอไอ
อันนี้ก็จะเป็นพวก black light นะคะ
จะบอกถ่ายทอด สด
โอ้โหสีลอกเยอะแยะอันนี้ให้ดูเหล่านะคะ
มีไม่มีเรื่องเคอร์ฟิว ไอ้พวกนี้ไอ้พวกนักเลงมันก่อนบอกกันเองเขาประกาศเป็นนั่นแต่เขาไม่มีประกาศเคอร์ฟิวเขาไม่มี
เนี่ยออกมาจะบอกว่าดูสิดูสิ
เอาแล้วจะตอนตั้งแต่
ชมช้างทองเหรอ
เขาไปที่เมื่อคืนตีสี่
แปลว่าคนชอบช้างทองเยอะมากเลยเนี่ยขายออก
สามพวกนี้มันออกได้
ไม่เองออกตีอะไร
ทุกๆวันเลยค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะ
ตีสี่
เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะ
มึงออกตีตี
ไม่ได้ไม่ได้ไปสายนั้นไม่ได้เพราะเปิดน้ำมัน
สาย อ๋อแต่ถ้าไม่มีเคอร์ฟิวก็ไม่เป็นไร ไม่มีเคอร์ฟิวก็ไม่
อืมตัวจริงที่อะไรวะ
อ้าว เตี่ยหนูไลฟ์สดอยู่
อ๋อ
เออ
ไม่เป็นไร
อ่า นี่ค่ะ ก็เมื่อกี้มีคนบอกว่าขอชมหูนี่นี่หูยาวมากอะ หูยาวจนจะเท่าหางแล้ว เดี๋ยวปรับไฟนิดนึง แหมแสงเยอะไปหน่อย โอเค นี่ค่ะช้างทอง มีใครอยากดูอะไรอีกไหม เฮ้ยตัวนี้โพทองค่ะ เป็นประเภท เอ่อ แตกหม้อฮาฟด้วย หม้อฮาฟหางโพนะคะ เออ ใครชอบตัวไหนแคปหน้าจอได้เลยนะคะ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำดูสิ ใส่แทนทานิกใส่โคไตไซเนี่ย ดูปลาอ้อๆเลยนะ นี่เป็นปลา black light นะคะ เป็นคอกที่เพิ่งเอาขึ้นเลย ไม่ให้ดูเหล่าหรือสายมันนะคะ ค่อนข้างจะลอกแล้วก็ลอกแล้วอะลอกแล้วนะคะ ดำครึ่งบลูครึ่งแล้วจ้ะ ลอกกันหมดแล้วค่ะ อืม เห็นไหมจ๊ะ สามารถติดต่อได้ทาง ไอ ดี ไลน์ เลยค่ะ ใส่ตัวแอดนำหน้าแล้ว Goldenbetta นะคะ เอ้ย อันนี้ก็จะเป็นพวก copper นะคะ copper fancy อู้ black light เยอะมากค่ะเพื่อนๆ นี่ให้ดูความนิ่งของสายก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเห็น อันนี้เป็นอ้อๆนะคะ ไวอ้อๆเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเปิดให้มันพองนี่ค่ะ เห็นไหมดูสิคุณ black light โอ้ ลอกหมดแล้วอะ มันไม่ได้แค่ว่าหลุดลอกแค่ตัวสองตัวนะจ๊ะ คือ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 เป็นเยอะมากอะ เป็นเยอะมากเลยบอกเลย โอ้พาดครึ่งด้วย อันนี้จะเป็นโทนสีเขียวนะคะ โอ้ยเหลี่ยมเหลี่ยมไม่ใสคุณเห็นไหมโอ้เอาขึ้น คุณลุงเอาขึ้นฟอร์มเยอะมากแล้วค่ะ โอ้นี่อีกแถบหนึ่งคุณลูกค้านี่ black light โอ้นี่ไม่ธรรมดาเลยนะ นี่นี่ค่อนข้างจะนิ่ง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 มากเลยนี่เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์เยอะมากคุณลูกค้าท่านผู้ชม black light สำหรับเหล่านี้นะคะ จัดเลยเนี่ยบอกเลยนี่ปลาเด็กนะ นี่ลอกตั้งแต่เด็กแล้วคุณดูสิแหมน้ำขุ่นไปนิดนึง เดี๋ยวไว้จะถ่ายดีกว่า อัปเดตให้ให้เลือกกันนี่ลอกหมดแล้วเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ดำเขียวแล้วค่ะ เบยังปลาแบบยังรุ่นรุ่นเด็กๆเลยอ่ะ นี่นี่นี่ตัวนี้ลอกเยอะ โอ้เห็นกันมั่งเปล่าเมแหมน้ำมันก็ขุ่นนิดนึง อ่าแล้ววันนั้นใครขอดูหูช้างลาเวนเดอร์เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูสักตัวหนึ่งนะจ๊ะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะลงในแอปเหมือนกันนะจ๊ะ แป๊บหนึ่ง นี่เพื่อนๆมันมันอยู่ในมุมมืดนิดนึง เนี่ยเวลาเลี้ยงปลาหาโหลที่มันมีไฟอ่ะ สวยป้า สวยไหมลาเวนเดอร์เห็นไหมโตขึ้นแล้วค่ะหูสีหวานมากเลยท่านผู้ชม ดูสิ โอ้ยอันนี้หูเขาใหญ่ขึ้นแล้วเห็นไหมคะไปบอกแล้วเอาไปเลี้ยงแต่เด็กอ่ะ หลายๆคนจะชอบและจะเห็นพัฒนาการของเขา ว้าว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 อ้าวอ้าวอ้าวเพลินไหมล่ะแบบนี้อยู่บ้านเพลินสิ อืม เมื่อเช้ามีคุณลูกค้าเหมือนกันสั่งออนไลน์ค่ะ บอกว่าอยู่บ้านอยากจะเพาะปลาแล้วอยู่บ้านเดือนหนึ่งนะคะ พอดีทำงาน work from home ทำงานอยู่ที่บ้าน เอ้ย เอ้ยอุ้ยคุณลูกค้าสีมาหมดแล้ว สั่งซื้อได้ทางไลน์ค่ะ เอ่อ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ใส่ตัว at sign นำหน้า แล้วพิมพ์ว่า Goldenbetta ค่ะ G O ก็คือชื่อแบรนด์ชื่อช่องเนี่ยเลยค่ะ ใส่แต่ใส่ตัว at นำหน้านิดนึง เพราะมันเป็น ไลน์ Official นะคะ เป็น ไลน์ แอดนั่นเอง วู้วู้วู้โอ้ยหูช้างลาเวนเดอร์มีทั้งผู้และเมียนี่ พาไปดูเมีย พาไปดูเมีย แบบนี้คู่ละเก้าร้อยบาทนะคะ นี่ตัวเมียเราจะเลี้ยงรวมกันในคอกแบบนี้นะคะ เห็นไหมนี่ก็คือตัวเมียหูก็ใหญ่ละ หูช้างเนี่ยถ้าเพาะต้องเพาะตั้งแต่ตอนนี้เลยค่ะ เพาะตั้งแต่รุ่นนี้เลย เพราะว่าอะไรถ้าเกิดหูใหญ่มากแล้วมันจะรัดกันลำบาก เวลาเขาจะรัดกันเนี่ยหูมันจะดันมันจะชนกันนะคะ บางคนที่กรณีต้องเพาะพ่อแม่พันธุ์หูใหญ่เนี่ยบาง breeder ท่านเขาตัดหูเลยนะ เพราะว่ามันรัดไม่ได้มันติดหูแล้วมันออกมันติดหูแล้วมันออกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหูกำลังแบบว่ากำลังจะเริ่มพัฒนาอย่างเงี้ยจับเพาะเลยแต่ต้องยอมทำใจนะ หมายถึงว่าเอ่อมันอาจจะกัดกันแล้วอาจจะมีการเสียหาย แต่คุณก็ต้องยอมอะเหมือนกัน ถ้าเกิดใครสงสารปลาหรือกลัวเรื่องการทรมานปลาอย่าเพาะปลาเลยจริงๆเลี้ยงอย่างเดียวพอนะคะ อันนี้ไม่ได้ประชดอันนี้พูดเรื่องจริง อ้าว นี่คุณลูกค้ามังกรส้ม โอ้โอ้โอ้มังกรส้ม เดี๋ยวแม่ขอเปลี่ยนเป็นไฟขาวขาวให้ดูเลยนี่อ๋อเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูมันต่างจากมังกรแดงยังไงนะนี่นะ ข้างๆนี่มังกรแดงคอกเนี้ยเป็นคอกที่ให้ลูกหลายสีมาก บอกเลยนะคะ นี่ทำวอร์ดเป็นวงใหญ่ๆเลยค่ะ มังกรส้มสวยเนาะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดูดูมาสิจ้ามาสิจ้าเอามาเฉิดฉายตรงนี้หน่อยมาอ่าใครชอบตัวไหนแคปหน้าจอส่ง ไอ ดี ไลน์มาได้เลยนะจ๊ะ โอ้ช่วงนี้จะบอกว่าหลายๆท่านอยู่บ้านแล้วติดตามช่องสั่งปลากันเยอะมากเลยอ่ะจริงๆมาเลยเมย์จะรีบถ่ายรูปถ่ายคลิปลงทุกวันเมื่อวานถ่ายไปแล้วอ่ะแต่ว่าพอไปไลฟ์สดกลางคืนแล้วก็ตอบลูกค้าแล้วก็แพ็คของไม่ทันเดี๋ยวจะพยายามรีบทำมังกรส้มสวยอันนี้มังกรแดงก็จะเป็นโทนสีแดงแบบนี้เห็นไหมจ๊ะเห็นไหมจ๊ะแต่ถ้ามังกรส้มสีก็จะเป็นโทนนี้เดี๋ยวให้ดูอะไรเดี๋ยวให้ดูอะไรอีกเดี๋ยวมีปลาอะไรอีกนะมังกรเงินตัวนี้ตัวนี้ก็จะเป็นคล้ายมังกรค่ะแต่ว่าพวกนี้จะเป็น copper red copper โอ้อันนี้ก็แดงสดค่ะโอ้มันคึกมากตรงเนี้ยเกล็ดมันจะถลอกนิดหน่อยนะคะแต่พอถึงเวลาอย่างเงี้ยประมาณ สองสาม เกิดจากการเปลี่ยนถ่ายน้ำหรือตะแกรงหรืออะไรข่วนโดนก็ดีอย่างเงี้ยค่ะ สองสาม อาทิตย์สองประมาณอาทิตย์เดียวก็หายแล้วค่ะน้ำดีอาหารดีแป๊บเดียวก็ก็ขึ้นเหมือนเดิมละโอ้สวยเนาะมังกรส้มอ้าวมาดูมังกรเงินวัตถุดิบชั้นเลิศตัวนี้แหละเอาไปทำ copper fancy ก็ได้นะเอาไปทำมังกรหลากสีก็ดีนะคะเอาพ่อเอาแม่ไปสับกับเกล็ดเคลือบเงานี่โอ้โหมันมันมันให้สีออกมาดีมากนี่ค่ะมังกรเงินขาวนั่นเอง เออ เมื่อวานลูกค้าเหมือนกันค่ะ สั่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส ไป ได้ปลาไปถึงบอกว่าอยากเพาะเนี่ย ช่วงอยู่บ้าน นะ สบายตามาก ตัวจริงมันเงาสวยมากเลยนะคะ คุณลูกค้าบอกว่าสบายตามากเลย อุ๊ย ตัวนี้น่ารัก อันนี้เป็น candy ค่ะ Candy Nemo นะ อันนี้จะบอกว่าปลาเด็กมากเนี่ย ถ้าเทียบกับมังกรขาวเห็นไหมคะ คือเรียกว่าไซส์นี่ครึ่งต่อครึ่งเลยนะ แต่ดูสีสิมาละ ไปบอกว่ามันอยู่ที่เหล่าอยู่ที่สายสำคัญ นี่ตัวนี้เป็น Silver Dragon ค่ะ มังกรเงินนะจ๊ะ ตัวนี้มี Candy Nemo สีออกตั้งแต่เด็กเลย ดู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  ถามว่าทำไมปลาที่บ้านแข็งแรง อันนี้รู้อยู่แล้ว อาหารหลักอาหารเสริมนะคะ เต็มที่ในเรื่องของสีสันนะคะ ระบบสืบพันธุ์ด้วย อุ้ยตัวอะมิโนไวต้าจะบอกว่าคนที่เขาเลี้ยงปลาหมออ่ะเขาจะเน้นเรื่องของการวางไข่มากเลยนะ เรียกว่าตัวเมียเวลาจะผสมพันธุ์เนี่ยเขาจะต้องให้มันวางไข่ทิ้งไปก่อนกี่รอบกี่รอบเขาจะนับ คือจะเขียนวันที่ตู้เลยว่ามันวางไข่รอบไหน ใช้อะมิโนไวต้าปุ๊บการวางไข่นั้นหูรอบสม่ำเสมอมาก การวางไข่ดีมาก การฉีดไข่ดีมากนะคะ ซึ่งอะมิโนไวต้าต้องบอกว่าถูกนำไปใช้ที่สถานีประมงจังหวัดจังหวัด เอ่อ นครสวรรค์ใช่ไหม เดี๋ยวถามทีมวิจัยนิดนึงค่ะ จำไม่ได้นะคะ เออ แล้วก็ โอ้ ให้ผลดีมากนะคะ คือเป็นเรื่องของระบบสืบพันธุ์สีโครงสร้างแคลเซียมต่างๆ มัน มันดีจริงๆ ตัวนี้ไม่มีในท้องตลาดนะจ๊ะบอกเลย แล้วการให้ของเราไม่ได้ฉีดลงน้ำนะคะ เพราะว่าปลาต้องจะรับวิตามินได้ต้องผ่านกระบวนการกินอาหารเข้าไปเท่านั้นนะจ๊ะ อันนี้นิดนึง อ่า แล้วก็นี่ตัวเมีย อ่า หลายๆท่านบอกตัวเมียพี่เมย์ไม่ลงแอปเลย <laughs> ตัวผู้ยังถ่ายไม่ทันเลยค่ะ เอาอย่างนี้เนี่ย นี่ตัว ตัวเมียเนี่ย อ่ะเมย์จับคู่ดูตัวเมียนี้ อันตัวนี้ซามูไรว่ะ ดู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 ตัวผู้ไหม ตัวนี้นะ Black Samurai คือ คือทำไมถึงเรียก Black Samurai ใช่ไหม เกล็ดข้างบนมันเคลือบครึ่งเป็นสีเงิน ส่วนข้างล่างก็จะเป็นสีดำ นี่ ดู ดูเสียก่อน ดูตัวผู้เขาเสียก่อน พักก่อน นี่ นะคะ เหมาะเลยคู่นี้ค่ะ แมทชิ่งกันได้เรียบร้อยเลย อ่ะ อ่ะ เห็นไหม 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 โอเค เดี๋ยวลงในแอปเลยค่ะ อ่ะ ต่อมา ต่อมาดู อุ้ย พวกนี้เป็นพวกแฟนซี เอ่อ เป็นพวกออกมาจากโค้ยแคนดี้นะ นี่ อันนี้ตัวเมียสียังสด เปล่งปลั่งขนาดนี้ ดูไข่ ดูท้อง นี่ตัวเล็กมากเลยนะคะ ปลาประมาณ สองเดือนนิดๆเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรดาตัวเมีย จะพยายามถ่ายลงนะ เมียโค้ยเสียเยอะเลยค่ะ ค่ะ มีหลายคนบอกว่าปลาป่า นั่นน่ะสิปลาป่า พี่ก็ไม่ค่อยได้ขาย เพราะว่าไม่อยากถ่ายรูปขายอ่ะ มันเลือกยาก แล้วปลาป่าบางคนเลือกทรงเลือกอะไรแบบ มันไม่เหมือนปลาสวยงามอ่ะ คุณเห็นคุณดูปุ๊บนึงแล้วรู้ปลาป่า พี่แค่ถ่ายรูปก็ลำบากแล้วบอกตรงนะคะ นี่ อ่ะดูนิดนึงก็ได้ พวกนี้กระโดดเก่งกันเหลือเกินค่ะ อุ้ยนี่ก็ black light black light สีมาแล้วตัวนี้ลอกแล้ว นี่จะให้ดูเหล่าของ black light เห็นไหม จะบอกว่าเปอร์เซ็นต์เยอะมากเลยนะ แล้วลุงบอกว่าลอกอยู่ข้างบนอ่ะเยอะมากเลย ลอกออกมาเยอะมากเป็นเปอร์เป็นหลายเปอร์เซ็นต์เลย เพราะฉะนั้นความนิ่งของสายโอเคมากๆเลยนะ พี่จะบอกให้สำหรับไอ้ตัวเจ้า black light อะค่ะ เมื่อกี้เห็นด้านหน้าแล้วใช่ไหมประมาณสิบกว่าตัวที่เอาขึ้นมาชุดนี้อ๋อนี่ยังไม่ได้ลงเลยว่า black light กำลังแบบว่าออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวสักพักเดียวก็จะหมดแล้ว พวกนี้ก็จะเป็นตัวเมีย ตัวเมีย โอเค เดี๋ยวเมย์จะพยายามถ่ายรูปลงในแอปพลิเคชันอัปเดตเดี๋ยวไปดูซิมีปลาอะไรอีกมั่ง หลังบ้านนะคะ โอ้ โทษค่ะ ก็จะเป็นฟอร์มพวกปลากัดทอง ปลากัดหูช้างสีทองนะคะ หูช้างลาเวนเดอร์ อืม พวกนี้ก็น่ารักค่ะ หูก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ โอ้ มีสวยๆอยู่ข้างหลังเต็มเลยนี่นะ โอ้ นี่ มันกระตุกใช่ไหม มันแหลกใช่ไหม นี่ โอ้ นี่พวก Red Dragon ค่ะ มังกรแดง อันนี้ก็คือเป็นปลาที่ฟอร์มนะคะ นี่ Super Red สีแดงค่ะ เอ้ย เอ้ย อ่ะ ให้ดูคร่าวๆนะคะ เดี๋ยวจะพยายามรีบอัปเดตลงให้เร็วให้เยอะที่สุด นี่เมียหูช้าง หูช้างคอกนี้มันดี มันได้หูช้าง copper มาด้วย หูช้าง copper หลายๆคนถามว่าเป็นไงอะพี่ เดี๋ยวนะ พี่หาแบบนึงเนี่ยเนี่ย เกล็ดมันจะเป็นอย่างนี้ อันนี้ตัวเมียนะจ๊ะ อันเนี้ยคือมันจะเป็นเกล็ดเคลือบเงาสีทองแดงอะ มันจะไม่ใช่สีลาเวนเดอร์สีม่วงแดง เออ หันข้างหน่อยสิจ๊ะ มันจะเป็นสีหน้ากับเหมือนสีแบบ โอ้ย หันหน่อยสิ แป๊บหนึ่งนะคะ เออ ไม่หัน อาอดดูไป เนี่ย แล้วมันจะได้สอง สองอย่างในคอกนะคะ ก็จะเป็นปลาที่เรา เอ่อ ฟอร์มเอาไว้ในเหลี่ยมนะคะ ฟอร์มเอาไว้ในเหลี่ยม แล้วก็ เอาสีอะไรอ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะถ่ายรูปลงแอปดีกว่า น่าจะรีบทำเวลานะคะ จะได้มีปลาลงในแอปพลิเคชันเยอะๆ โอเค โอเค สำหรับตอนนี้เดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะคะ เนี่ยเป็นปลาที่ อันนี้เดี๋ยวกลับไปดูต้นคลิปได้นะคะ ท่านผู้ชม ชอบตัวไหนแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ ตัวไหนที่ถูกใจเป็นพิเศษ ซึ่งพวกนี้ค่ะ เมย์ก็กำลังเตรียมจะถ่ายอัปเดตลงเป็นปลากัดแฟนซีนะคะ ใครได้อะไรที่นอกเหนือจากในแอป อยากได้อะไรให้บอกเลย ให้บอกเลย ไลน์แอดมาเลย บอกพี่อยากดูอันนี้อันนี้นะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรีบไปถ่ายรูปก่อนดีกว่าค่ะ